สวัสดีเพื่อนพี่น้องสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมครับ วินัยตาก้อง สมาชิกขอมาเยอะครับสำหรับคลิป มั่งมีศรีสุข จริงๆแล้วคลิปนี้ผมทำประมาณสิบกว่ารอบเลยครับ แต่ทำคลิปไม่จบสักรอบเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อันนี้เรื่องจริงนะครับ พูดในคลิปไปเลยแล้วกันเผื่อคลิปนี้จะจบ ผมทำตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ตอนพระยังไม่แรงนะ ประมาณสองเดือนที่แล้วด้วยซ้ำครับ นั่งทำที่ร้าน ผมก็บันทึกคลิปไปอะไรไป คลิปไม่จบสักคลิปครับ มีเหตุให้ติดขัดทั้งหมดเลย วันนี้ผมเลยขอหลวงปู่ว่าคลิปนี้ขอให้จบนะครับ ถ้าคลิปนี้จบก็ได้นำลง YouTube ถ้าไม่จบแสดงว่าผมไม่ได้ลงแน่นอนนะครับ ถ้าใครได้ยินคำพูดนี้แสดงว่าคลิปนี้ทำจบแล้วนะครับ จะมีเหตุทุกครั้งครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามเดี๋ยวขัดมั่งกล้องล้มบ้างพระกลับหัวบ้าง คลิปกลับหัวบ้าง ภาพหายบ้างภาพเบลอบ้าง คือโอ้โหผมปวดหัวมาก เกิดอาการหงุดหงิดนะหลายรอบเลย คือทำไม่จบอะพี่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะสมาชิก อ่ะ อีกครั้งหนึ่งรออีกครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้เนี่ยทำมาทั้งหมดหกรอบแล้ว ยังไม่จบอันนี้รอบที่เจ็ดนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับ ที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้คือเหรียญรุ่นมั่งมีศรีสุขนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ออกปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ออกวัดรางหมัน เป็นเหรียญแจกนะครับ สร้างมาเพื่อแจกตรุษจีนนะครับ เป็นคำอวยพรหลวงปู่คำว่ามั่งมีศรีสุขเฮงเฮงรวยรวยนะครับ สร้างมาเพื่อแจกเนื้อทองแดงนะครับ สร้างทั้งหมด สี่พันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ นี่คือทองแดงรมดำนะครับ วันนี้ขอเป็นทองแดงรมดำอย่างเดียว นะครับ เพราะถ้าไล่ถูกเนื้อ คลิปยาวเกินนะครับ เพราะเป็นคลิปสดไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัย นะครับ เนื้อทองแดงรมดำสร้างหมด สี่พันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ นะครับ ปีหกหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเนี่ยหลวงปู่ท่านป่วยด้วยนะครับ เข้าโรงพยาบาลบ่อยนะครับ แล้วหลวงปู่ท่านคิดว่าญาติโยมเนี่ยมาทำบุญทุกวันทุกวันได้แต่บุญกลับ ยังไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเลย ยังไม่ได้อะไรมากกว่าบุญเลย หลวงปู่ก็เลย บอกให้สร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ชื่อว่าเหรียญมั่งมีศรีสุข เพื่อแจกญาติโยมที่ขึ้นไปทำบุญ ใครที่ขึ้นไปทำบุญนะครับ เมื่อตอนตรุษจีนปีหกหนึ่งเนี่ย จะได้ซองอั่งเปามาหนึ่งซอง นะครับ นี่คือซองอั่งเปาซองเดิมๆนะครับ จะมีคำว่าแจกทานบารมีมั่งมีศรีสุข หลวงปู่แผ้วปวโรอายุ เก้าสิบห้า ปีนะครับ วัดรางหมันจังหวัดนครปฐม นะครับ จะได้ซองแบบนี้มาหนึ่งซอง ในซองเนี่ยจะมีพระ เหรียญมั่งมีหนึ่งเหรียญ คือแจกทุกเนื้อนะครับ คือแจกทุกเนื้อเลย ใครที่ขึ้นไปก็ไปลุ้นเอาว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ อันนี้คือซองเดิมนะ ที่ผมยังเก็บรักษาไว้อยู่ เหมือนเป็นคำอวยพรหลวงปู่ครับ นะพี่นะอ่ะมาดูที่พระกัน มั่งมีสุขเนื้อทองแดงรมดำจะตอกโค้ด ตรงสังคตินะครับ เหรียญรุ่นนี้ไม่มี number นะครับแต่เราสามารถ แยกพระตรงโค้ดได้เลยนะครับ เนื้อทองแดงตอกโค้ดคำว่าเฮงๆเนี่ยเป็นตอกคู่ขนานกันนะครับคู่ขนานตอกในบรรทัดเดียวกันถ้าเป็นการเขียนหนังสือก็คือคือว่า เขียนในบรรทัดเดียวกันนะครับตอกในบรรทัดเดียวกันคือตอกตามยาวคำว่ารวยๆตอก เรียงตามลำดับลงมานะครับนี่คือโค้ด นี่คือรูปลักษณ์ของใบหน้าเหรียญนะครับ จะมีที่ระลึกที่ระลึกครบรอบอายุ เก้าสิบห้า ปีหลวงปู่แผ้วปวโร นะครับส่วนด้านหลัง จะเป็นยันสวนด้านหลังนะครับเขียนว่ามั่งมีสีสุขพิเศษนะครับ วัดประชาราษฎร์บำรุงหรือวัดรางหมันนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับอันนี้ผมเลี่ยมไว้ใส่จีวรหลวงปู่เข้าไปนะครับอันนี้เป็นชุดที่ผมเก็บสะสมด้วยแล้วก็แบ่งให้เช่าบูชาด้วยนะครับ สมาชิกขอกันมาเยอะมากทำคลิปไม่จบสักทีฮะ ทำยากมากครับเหรียญรุ่นนี้ เหรียญนี้เป็นเหรียญเอกลักษณ์อีกหนึ่งรุ่นที่ออกแบบมาได้สวยงามมากๆนะครับ เป็นเหรียญแจกที่ตอนนี้แรงมาก และก็แรงมานานแล้ว นะครับ ทองแดงนี่สวยๆตอนนี้ต้องมี สี่พัน นะ สวยๆ แต่สภาพนี้ก็ต้องมี สี่พัน กว่านะ สี่พัน ห้าพัน แล้วแต่ความชอบนะครับราคากลางราคาสากลก็คือประมาณ สามพันห้าร้อย ขึ้นไปถึง สี่พัน ห้าพัน แล้วแต่นะครับจะซื้อขายกันแพงกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วแต่การตกลงของคนสองคน นะครับการเช่าพานี้จบที่เราสองคนนะครับไม่ได้จบที่คนอื่นนะครับ จะซื้อแพงซื้อถูกแล้วแต่ท่านชอบนะครับสวยๆถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ นี่ฮะรูปลักษณ์เหรียญสวยงามจำนวนการสร้างน้อยมากๆนะ สี่พัน กว่าและเป็นเหรียญแจก คือพระเนี่ยอยู่ในพื้นที่น้อยมากเพราะว่าตอนนั้นใครมาทำบุญเนี่ยก็จะได้รับแจกไปหมดจะมีทั้งคนต่างจังหวัดมาคนในพื้นที่มาคน คนที่มาจากจังหวัดไกลๆก็มีนะครับ พระจึงหายากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีให้เล่นนะครับแต่ละเหรียญเนี่ยเอกลักษณ์จะไม่เหมือนกันทุกท่านลองดูหน้า หน้าพระตอนนี้นะแต่ละเหรียญเนี่ยจะไม่เหมือนกันสักเหรียญนะครับจะมีดำมีลุงม่วงลุงเขียวลุงทองลุงแดงลุงส้ม นะครับสีฟ้าก็มีนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้สำหรับใครที่ชอบผิวไหนก็ต้องตามหากันเอาเองนะครับนี่เป็นชุดที่ผมเก็บสะสมไว้แล้วก็เปิดให้เช่าบูชาด้วยนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ดูวิดีโอแล้วชื่นชอบมากๆอยากจะเช่าบูชาเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อ Facebook นะครับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือท่านใดไม่สะดวก หาชื่อเฟซไม่เจอหาอะไรไม่เจอมาที่วัดรางหมันได้เลยครับห้องเบอร์สามห้องสีฟ้าครับตรงข้ามวิหารอายุยืนนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดสะสมแล้วก็ชุดให้เช่าบูชานะครับนี่นะแต่ละเหรียญจะไม่เหมือนกันสักเหรียญนะครับ วันนี้จะออกเป็นเขียวๆนะครับ เป็นพระที่รูปทรงสวยงามมากๆนะครับ เป็นเหรียญหลักอีกหนึ่งรุ่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับเป็นพระปีไม่ลึกแต่ เป็นที่ต้องการมากๆนะครับนี่นะฮะให้ทุกท่านได้ดูได้ชมว่าเหรียญชัดๆนะครับนี่ รุ่นนี้ไม่มี number นะครับเพราะเป็นเหรียญแจกนะครับไม่มีใครคิดว่าว่าราคาจะมาขนาดนี้ได้ไม่มีใครคิดว่าจะแรงขนาดนี้ครับ แต่เราไปแยกกันตรงโค้ดได้ครับไม่ว่าคุณจะเอาไปลอกผิวทำผิวใหม่ยังไงก็ไม่เหมือนเดิมครับเพราะโค้ดของแต่ละเนื้อกำกับไว้ชัดเจนว่าเนื้อทองแดงโค้ดอยู่ตรงนี้ผิวไฟโค้ดอยู่ตรงนี้ฝาบาทโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับเนื้อเงินโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับนวะโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าวันนี้มีพิเศษหนึ่งเหรียญครับ มาเปิดให้เช่าบูชาหน้า ตรงนี้กันเลย นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเงินนะครับ เป็นเหรียญเงินมั่งมีสีสุขนะครับเป็นเนื้อเงินตอกโค้ดทองคำเป็นพระที่สร้างผิดรูปแบบตอกโค้ดผิดนะครับแต่แพงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับตอกผิดไปประมาณแปดสิบห้าเหรียญนะครับตอกผิดคือนำโค้ดทองคำเนี่ยมาตอกในเนื้อเงินนะครับ นี่เป็นเหรียญที่ผิดแบบนะครับในการ ตอกโค้ดนะครับมีทั้งหมดแปดสิบห้าเหรียญนะครับแต่บอกเลยว่าแพงมากๆนิยมมากๆนะครับราคาตอนนี้เหรียญเปล่าต้องมี สี่หมื่น กว่า ถึง ห้าหมื่น แล้วแต่คนจะเปิดกันนะครับแต่ราคาจบจริงๆนั้นแล้วแต่ท่านไปตกลงกัน สามหมื่น กว่าก็มีแล้วแต่จังหวะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเปิดเท่าไหร่นะครับเหรียญนี้ผมเปิดไว้ที่ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับทำไมราคาถึงเกือบแสนขนาดนี้ อันนี้พระเปล่าเนี่ยก็อย่างที่บอกครับ สี่ถึงห้าหมื่น นะครับ เหรียญนี้มาพร้อมตลับทองหนึ่งใบนะครับตลับทองเนี่ย หนามากๆนะครับประมาณสิบเก้ากรัมกว่านะครับบาทกว่าๆตลับทองนั้นทำมา สามหมื่นห้าพัน ตอนปีหกหนึ่งนะครับตอนทองบาทละ สองหมื่น สองหมื่น นิดๆตอนนี้ทองบาท สองหมื่นห้าพัน นะครับก็ต้องบวกไปอีก ห้าพัน จริงๆต้องบวกเกินกว่านั้นนะครับ ทำใหม่ตอนนี้ต้องมี สี่หมื่น กว่าแน่นอนครับถ้าท่านไปซื้อพระเปล่าหนึ่งองค์ขึ้นตลับใหม่หนึ่งลูก ต้องมี แปดหมื่น กว่าตลับ สี่หมื่น กว่าพระ สี่หมื่น กว่าต้องมี แปดหมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้เปิดไว้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับเปิดตลับทองทุนเก่านะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเพื่อนพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมห้อยอยู่ที่คอนะห้อยแล้วรู้สึกดีมาก เดี๋ยวนี้โค้ดชัดนะครับคำว่าเฮงนี่ชัดคำว่ารวยชัดทองคำชัดเงินชัดนะครับจมูกโด่งมากนะครับ นี่ฮะ เหรียญนี้สวยนะสวยมากๆครับแบบว่าเจ็ดหมื่นห้านะครับพร้อมตลับทองหนึ่งใบฝั่งเพชรตลับทองหนามาก นะครับเผื่อเพื่อนพี่น้องท่านใดชื่นชอบ ถ้ามีข้อสงสัยใน อะไรตรงไหนนะครับแจ้งผมมาได้เลยนะครับคลิปนี้อย่างที่บอกครับเป็นคลิปสดและมั่งมีเป็น พระที่ทำคลิปยากมากครับทำไม่จบไม่สิ้นสักทีทำมาหลายรอบแล้วครับเฉพาะวันนี้วันเดียวทำมาหกรอบรอบนี้อย่างที่บอกครับรอบที่เท่าไหร่แล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะพอเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววันหน้าจะเอาเนื้ออื่นมาทำคลิปให้นะครับจะมีฝาบาท นะฝาบาทถือไฟอะไรอย่างนี้นะครับแต่ต้องรอหาพระได้ก่อนพระหายากมากครับ อันนี้เป็นชุดเก็บแล้วก็เปิดให้เช่าบูชานะครับท่านใดที่ชอบก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย นะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขับกราบขออภัยด้วยนะครับเป็นคลิปสดอย่างที่บอกไม่มีการตัดต่อ นะครับ สวัสดีครับ